ประกันสังคมมาตรา40จ่ายเงินสมทบแตกต่างกันจะมีสิทธิประโยชน์การคุ้มครองที่แตกต่างกันอย่างไร ถ้าท่านใดสนใจนะคะชมคลิปนี้เลยค่ะคลิปนี้มีคำตอบให้นะคะแบบเข้าใจง่ายสั้นๆค่ะอย่าลืมชมให้จบคลิปนะคะ เนื่องจากทางรัฐบาลได้อนุมัตินะคะที่จะ จ่ายค่าเยียวยา 5,000 บาทนะคะสำหรับผู้ที่อยู่ใน 10 จังหวัดสีแดงเข้มนะคะซึ่งได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ และสำหรับคนที่จะได้รับการเยียวยาเนี่ยนะคะจะต้องเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 นะคะสำหรับผู้ที่มีอาชีพอิสระนะคะอย่างเช่นขายของหรือว่าเป็นเจ้านายตัวเองนะคะที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมนะคะตอนนี้รัฐบาลนะคะได้เปิดให้ สามารถเข้าไปอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 40 ได้นะคะซึ่งเขาเปิดให้เราสมัครได้หลากหลายนะคะอย่างเช่นในเว็บไซต์แล้วก็ตามร้านสะดวกซื้อต่างๆค่ะสำหรับ ผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะที่สมัคร ไปแล้วแล้วก็กำลังที่จะเข้าไปสมัครภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะก็จะมี 3 ทางเลือกให้เราเลือกจ่ายนะคะก็คือเลือกจ่ายเดือนละ 70 บาทจ่ายเดือนละ 100 บาทแล้วก็เดือนละ 300 บาทค่ะและสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะที่ยังสงสัยว่าสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับมันแตกต่างกันยังไงนะคะวันนี้ มีข้อสรุปง่ายๆมา ให้เพื่อนเข้าใจง่ายๆดังนี้นะคะเดี๋ยวติดตามเลยนะคะสำหรับทางเลือกที่ 1 จ่าย70 บาทต่อเดือนนะคะท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ค่ะ เมื่อท่านเจ็บป่วยและไม่สบายต้องนอนโรงพยาบาลนะคะมากกว่า 1 วันขึ้นไปนะคะท่านจะได้เงินชดเชยรายได้อยู่ที่ 300 บาทต่อวันค่ะและหากไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะแต่มีใบรับรองแพทย์ให้หยุด 3 วันขึ้นไปนะคะท่านจะได้ค่าชดเชยรายได้วันละ 200 บาทและในกรณีทุพพลภาพหรือพิการนะคะท่านก็จะได้ค่าชดเชยรายเดือนเดือนละ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนนะคะเป็นระยะเวลา 15 ปีซึ่งท่านจะได้ 500 หรือ 1,000 นี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการส่งเงินประกันสังคมนะคะ และก็ข้อ 3 นะคะการเสียชีวิตนะคะท่านระหว่างที่ท่านพิการหรือทุพพลภาพแล้วเสียชีวิตท่านจะได้รับเงินค่าจัดการงานศพ 25,000 นะคะและข้อ 3 ในกรณีที่ท่านเสียชีวิตนะคะท่านก็จะได้รับค่าจัดการงานศพอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะและทางเลือกที่ 1 นี้นะคะท่านจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์เรื่อง การชราภาพและการสงเคราะห์บุตรนะคะ ขออนุญาตเสริมอีกหนึ่งเรื่องนะคะ หากท่านจ่ายเงินสมทบครบ 60 เดือนก่อนเสียชีวิตนะคะ ท่านจะได้รับเงินเพิ่ม 8,000 บาทค่ะ ทางเลือกที่ 2 นะคะ จ่าย 100 บาทต่อเดือนท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ประสบอันตรายและเจ็บป่วยนะคะ นอนโรงพยาบาล 1 วันขึ้นไปได้ 300 บาทต่อวันนะคะ มีใบรับรองแพทย์ให้หยุด 3 วันขึ้นไปนะคะ แต่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะ ได้วันละ 200 บาทค่ะ สิทธิประโยชน์ที่ 2 นะคะ ทุพพลภาพหรือว่าพิการนะคะ ท่านจะได้รับค่าชดเชยรายเดือนนะคะ เดือนละ 500 ถึง 1,000 ต่อเดือนนะคะ เป็นระยะเวลา 15 ปีค่ะ จะได้ 500 หรือ 1,000 นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการส่งเงินประกันสังคมเช่นกันค่ะ ในกรณีที่เสียชีวิตนะคะ ในขณะที่ ทุพพลภาพก็จะได้ค่าจัดการงานศพอยู่ที่ 25,000 นะคะ ใน กรณีที่เสียชีวิตก็จะได้รับค่าจัดการงานศพ 25,000 บาทเช่นกันค่ะ ครบ และหากท่านส่งเงินครบ 60 เดือนก่อนเสียชีวิตนะคะ ท่านก็จะได้รับเงินเพิ่มอีก 8,000 บาทค่ะ และในทางเลือกที่ 2 นี้นะคะ ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์ชราภาพนะคะ ถ้า ในกรณีชราภาพนะคะ ท่านจะได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผลนะคะ เมื่ออายุครบ 60 ปีและสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนค่ะ แต่ว่าท่านจะไม่ได้รับสิทธิการสงเคราะห์บุตร และสำหรับทางเลือกที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นทางเลือกใหม่นี้นะคะ จะจ่าย 300 บาทต่อเดือนนะคะ สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับข้อ 1 ประสบอันตรายและเจ็บป่วยนะคะ นอนโรงพยาบาล 1 วันขึ้นไปนะคะ ได้วันละ 300 บาท มีใบรับรองแพทย์ให้หยุด 3 วันขึ้นไป แต่ไม่ได้นอนโรงพยาบาลนะคะ ท่านจะได้รับเงินค่าชดเชยวันละ 200 บาทค่ะ ซึ่งในสิทธิประโยชน์ข้อ 1 นะคะ จะสังเกตได้ว่าทางเลือก 1 2 3 จะเหมือนกันนะคะ จะแตกต่างกันที่หมายเหตุข้างล่างนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้อ่านอีกทีนะคะ ซึ่ง เรได้ทำดอกจันเอาไว้ให้แล้วนะคะ และเลยก็ เอาข้อมูล มาให้เพื่อนๆได้อ่านอีกทีค่ะ สิทธิประโยชน์ข้อที่ 2 นะคะ ทุพพลภาพหรือว่าพิการนะคะ ทางเลือกที่ 3 นี้นะคะ จะได้ค่าชดเชยรายได้นะคะ เดือนละ 500 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนนะคะ ตลอดชีวิตค่ะ หากท่านเสียชีวิตนะคะ ขณะทุพพลภาพก็จะได้ค่าจัดการงานศพ 50,000 บาทนะคะ ในกรณีที่เสียชีวิตนะคะ ก็จะได้รับค่าจัดการงานศพ 50,000 บาทเช่นกันค่ะ สิทธิประโยชน์ชราภาพนะคะ ท่านจะได้รับเงินก้อนพร้อมดอกผลนะคะ เมื่ออายุ 60 ปีและสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนค่ะ เมื่อท่านจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนนะคะ จะได้รับเงินเพิ่มอีก 10,000 บาทค่ะ และสำหรับทางเลือกที่ 3 นี้นะคะ ท่านจะได้รับสิทธิประโยชน์การสงเคราะห์บุตรนะคะ ซึ่ง ท่านจะได้รับเงินรายเดือนนะคะ สงเคราะห์บุตรแรกเกิดจนถึง 6 ปีนะคะ คนละ 200 บาทคราวละไม่เกิน 2 คนนะคะ สิทธิประโยชน์ของทางเลือกทั้ง 3 ทางของประกันสังคมมาตรา40 ก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มนะคะ ก็สามารถโทรไปสอบถามได้ที่ 1506 นะคะ หรือเข้าไปหาข้อมูลตามเว็บไซต์ได้ และหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ กรุณากดไลค์ให้เรด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยแชร์ให้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้เรขอบพระคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ และเรก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ว่าคลิปของเรนะคะจะมีประโยชน์ ให้กับ บางคนนะคะ เหมือน คนที่กำลังหาข้อมูลอยู่อะค่ะ ถ้ามาดูคลิปนี้จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ